สวัสดีวันเสาร์นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Pop News ของเรานะฮะวันนี้บ่ายวันเสาร์นะครับดูข่าวบันเทิงกันหน่อยดีกว่านะฮะช่วงนี้ top form อีกแล้ววงการบันเทิงของเรานะฮะ
ถูกต้องนะคะข่าวแรกของเราอาจจะไม่ค่อยบันเทิงเท่าไหร่เอ็มเชื่อว่าช่วงนี้ไม่มีข่าวไหนแรงไปกว่าการที่ดีเจมะตูมนะคะเรียกว่าจะเป็นคนดังแล้วก็เซเลบริตี้ในวงการบันเทิงเนี่ย
อืม ฮะ
ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะเราก็ทราบกันมาในช่วงของวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาคือคือมันพุธได้ทราบข่าวแล้วพอวันพฤหัสบดีเนี่ยหลายคนก็เริ่มทยอยกันกักตัว
อืม ครับ
มีดาราหลายท่านมากแล้วก็หนึ่งในนั้นนะคะโดนอีกแล้วสำหรับพี่แต้วคุณแต้วเนี่ย
พี่แต้วนี่เขาว่ากันว่าตรวจโควิดเนี่ย
อืม
กำลังจะตรวจรอบที่ห้าแล้ว
ถูกต้องนะคะก็คือรอบแรกตั้งแต่พี่แมทธิวใกล้ชิดแล้วก็ตรวจอีกหนึ่งครั้งรวมถึงกับผู้จัดการอีกวันนี้นะคะเราเลยสรุปไทม์ไลน์ทุกอย่างของดีเจมะตูมมาฝากกันลองดูกันนะว่าเผื่อเราไปที่ไหนที่มันใกล้เคียงจะได้รู้ตัวทันค่ะ
ใช่ไหม อ่า ครับ อืม
เมื่อคืนมะตูมไปตรวจโควิดมากับคุณแม่นะครับ ซึ่งผลของคุณแม่ออกมาเป็นลบ แต่ว่าผลของมะตูมเป็นบวกนะครับ
สถานสะเทือนวงการบันเทิงกันเลยทีเดียวค่ะ หลังจากที่อสรพิษแห่งวงการวิทยุดีเจมะตูมเตชิน ออกมาเปิดเผยว่าตัวเองได้รับเชื้อโควิด สิบเก้า ทำเอาเพื่อนพี่น้องในวงการต่างต้องพาเหรดกันไปโรงพยาบาล เข้ารับการตรวจหาเชื้อและโชว์ใบรับรองแพทย์กันเป็นแถว โดยเฉพาะนางเอกสาวเจ้าแม่นาคีแต้วณฐพรที่โดนหางเลขเป็นรอบที่สามจากครั้งแรกที่ได้ใกล้ชิดแมทธิวดีน ครั้งที่สองคือผู้จัดการส่วนตัว และครั้งที่สามก็คือการได้ร่วมงานกับดีเจมะตูมในวันที่ สิบเก้า มกราคม ซึ่งผลตรวจของดีเจมะตูมนั้นได้รับการยืนยันว่าติดเชื้อในวันที่ ยี่สิบ มกราคม ซึ่งแต้วเองก็ได้ทำการกักตัวและแยกที่อยู่กับคุณแม่ของเธอเพื่อความปลอดภัยค่ะ งานนี้มีดราม่าตามมาเบาๆ คือภาพล่องเรือภูเก็ตของแก๊งเพื่อนดีเจมะตูม ซึ่งมีทั้งดีเจต้นหอม รัศมีแข เมนเทอร์ลูเกตและติชา ที่บางคนลงภาพในวันไปเที่ยว หรือบางคนลงภาพย้อนหลังจนทำให้โลกโซเชียลสงสัยและสับสนว่าตกลงแล้วไปมาเมื่อไหร่กันแน่ โดยผู้ร่วมทริปก็ได้โพสต์ชี้แจงว่าเป็นทริปตั้งแต่ สาม มกราคม ซึ่งเป็นวันก่อนที่ดีเจมะตูมจะได้รับเชื้อ ในขณะที่มดดำคชาภาก็จำเป็นต้องไปตรวจหาเชื้อโควิดเช่นกัน ทั้งๆที่ไม่ได้เจอดีเจรุ่นน้องมาร่วม สอง เดือนแล้ว แต่ก็ยินดีทำเพื่อความสบายใจของคนรอบข้างค่ะ โดยตอนนี้ฝ่ายการทำงานของ เอทามีเดียในตึกแกรมมี่ก็ได้ทำการปิดเป็นเวลา สิบสี่ วันเพื่อฆ่าเชื้อ และให้ดีเจจัดรายการมาจากบ้านของตัวเอง อย่างไรก็ตามขอเป็นกำลังใจให้ผู้ป่วยที่รักษาโควิด สิบเก้า ทุกท่าน รวมถึงดีเจมะตูมหายดีและกลับมาแข็งแรงเช่นเดิมนะคะ
แต่โรคนี้มันยากนะพี่อู๋เพราะเราไม่รู้ว่าเราเป็นเมื่อไหร่คือหนึ่งพี่มะตูมเนี่ยไม่แสดงอาการก็เลยไม่รู้ว่าเริ่มต้นติดเชื้อคือวันไหนและเราได้แพร่ไปให้ใครบ้างหรือเปล่าอย่างที่พี่มะตูมบอกเลยนะคะว่าจริงๆตัวเองเป็นไม่เท่าไหร่แต่กลัวจะไปเผยแพร่ให้กับคนที่เขารักษาไม่ไหวอะไรแบบนี้ค่ะ
ใช่ ครับ อืม ครับผม คนที่มีอายุเยอะๆแล้ว หรือบางคนมีโรคประจำตัวเป็นของตัวเองเนี่ย
ถูก
พอเจอโควิดเข้าไปเนี่ย
อืม
มันจะยิ่งหนักเข้าไปกันใหญ่
มีโรคแทรกซ้อนแล้วพี่มะตูมก็คือเจอดาราหลายท่านมากนะคะไม่ว่าจะเป็นเนี่ยคุณซาร่าก็กักตัวละพี่ซาร่านะคะรวมถึงพี่เปิ้ลนาคอนพี่พุทธพี่จุ๋ยคือแบบหลายท่าน
ครับ อืม ครับ อืม ดีเจ พีเคอะไรแบบนี้เขาก็ทยอยกันไปตรวจนะฮะ
อืม
แต่ว่าที่ได้รับผลกระทบแน่นอนก็คือเรื่องของงานนั่นเองนะฮะ
ค่ะ
คือบางงานก็คือ
อืม
cancel ไปก่อน อย่าง เอ่อ เครือ เอ ไทม์ ที่เขามีคลื่นวิทยุอย่างเงี้ยเขาก็จะไปจัดกันอีกทีต้นเดือนกุมภาพันธ์กันเลย
ค่ะ
ก็เลื่อนกันไปยาวๆนะครับ
อืม แต่ย้ำตรงนี้ละกันว่าไม่มีใครอยากเป็นดังนั้นดูแลตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ
ใช่ ครับผม อ่ะ มาดูเรื่องราวของเฮียบอยปกรณ์สักหน่อยนะครับ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เรารายงานข่าวไปว่าถูกโจรขึ้นบ้าน คือลักษณะเนี่ยของโจรเฮียบอยเล่าให้ฟังบอกว่าเขาเนี่ยทำทีเป็นเหมือนแบบช่าง แล้วจะเข้ามาเอาอุปกรณ์ก่อสร้างอะไรแบบเนี้ย
อืม
<laughs> ปรากฏว่าคือตามไปตามมาก็คือไปเจอของเล่นของเฮียบอยก็คือเป็นเจ้าหมีแบบิกเนี่ย
อืม
เออมันเป็นของเล่นที่ราคาแพง มันเป็นโมเดลตัวหนึ่งหลักหมื่น
ตัวหนึ่ง สองหมื่นอืม
หลักแสนก็มีถ้าตัวใหญ่จริงหรือว่าความ limited อะไรแบบเนี้ยเขาก็บอกว่าตามไปอ่ะแล้วก็ไปเจอของเล่นเนี่ยที่เป็นของเขาเนี่ยไปอยู่ในบ้านของ
โอ้โห
ผู้ที่ลักขโมยของเขาไป
เรียกว่าคาบ้าน
ประมาณ เก้าถึงสิบ ตัวเลยนะน้องเอมเออเขาบอกว่าเนี่ยก็คงจะเตรียมขายแหละ
โอ้ โห
แต่ตอนนี้มันต้องมีการโพสต์ขายกันเกิดขึ้นอะไรแบบนี้แล้วสืบเนื่องมาจากช่วงโควิด สิบเก้า มันอาจจะมี
เดือดร้อน
ความซื้อยากขึ้นนิดนึงขายไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่
อืม
เพราะฉะนั้นก็เลยรวบได้คาหนังคาเขาเลยนะฮะ เฮียบอยก็บอกว่าตอนนี้รู้สึกโล่งอกมาก ตอนแรกเนี่ยเป็นห่วงความปลอดภัยของคนในครอบครัวนะฮะ ก็เลยไปจัดการติดกล้องวงจรปิดรอบบ้าน
เรียบร้อยเนาะ
สิบสี่ ตัวด้วยกันครับ
โอ้โห
ได้ของกลับมาดีใจไหมก็ดีใจแต่ว่าสิ่งที่โล่งใจกว่าคือจับจับได้ครับเพราะว่าตอนที่โดนเอาของไปอ่ะตอนนั้นน่ะผมอ่ะในใจคือแบบไม่ไม่ค่อยนึกถึงของเท่าไหร่ถึงแม้ว่าจะเสียดายนะแต่ว่านึกนึกถึงของน้อยกว่านึกถึงความปลอดภัยมากกว่าเพราะว่าแบบช็อกอ่ะเราเราไม่เคยเจอประสบการณ์แบบนี้แล้วแบบมาเจออย่างนี้เราก็เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของคนในบ้านมากกว่าจริงๆก็แบบอยากให้ให้ตามเจอจะได้รู้ว่าอ๋อเป็นใครแล้วแบบเขาอะไรยังไงทีนี้พอพอตามเจอจับได้เราเราก็โล่งใจในส่วนนี้มากกว่าว่าเออเป็นเรื่องของความปลอดภัยอะไรตอนนี้เรียกช่างเข้ามาติดกล้องแล้วคือปกติความจริงก็คือต้องติดอยู่แล้วแต่ว่าแค่เรียกเข้ามาติดเร็วก่อนกำหนดเฉยๆเพราะว่าเพิ่มจำนวนไหมก็ก็ติดเท่าที่ควรจะติดครับผมหมายถึงว่าอย่างทุกวันนี้สตูดิโอผมหรือว่าบ้านผมที่นอนอยู่ก็ติดกล้องอยู่แล้วและบ้านเนี้ยที่กำลังทำไอ้ที่ว่าโดนขโมยขึ้นยังไงก็ต้องติดอยู่แล้วแต่ตอนนี้พอมีเรื่องคือขโมยขึ้นมาก็แค่เรียกเข้ามาติดเร็วขึ้นเฉยๆครับถ้าอันนี้ที่คุยไปล่าสุดน่าจะประมาณสิบสี่ตัวอะไรใช่ไม่เพราะว่ามันมันมีมุมมันมันหลายมุมหลายมุมใช่ครับมันจะมีทั้งหน้าบ้านหลังบ้าน
<laughs> จากที่เราได้อ่านข่าวกันมานะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิดก็ดี หรือว่ากล้องหน้ารถ
อืม
ทุกวันเนี้ยคือจำเป็นมากๆเนาะอืม
ใช่ของพี่นี่สงสัยต้องมีละคือกล้องวงจรปิดที่บ้านเนี่ยต้องมี
ค่ะ
แต่ตอนนี้ของนี้ของมีค่าในบ้านอ่ะไม่มีนะครับ
ของเอ็มคือ ไม่มี
<laughs> ไม่รู้จะติดไว้ระวังอะไร
<laughs> จะบอกว่าเอ็มอ่ะไม่ได้มีกล้องแต่ว่ามีนักมวยเขาอาจจะแบบเข้ายากนิดนึง
อ๋อ โอเค ระวังนะไปบ้านน้องเอมเนี่ยเจอตีเข่าแทงศอกยุ่งเลยนะฮะ
อารมณ์ <laughs> สุนัขดุด้วยอ่ะไปที่ข่าวต่อมาของเราดีกว่านะคะ
ครับผม
คุณซาร่าคาซิงกินีค่ะ เชื่อว่าหลายคนก็ตามเรื่องราวของเธอมานาน แล้วก็เรียกว่าเป็นเจ้าแม่ดราม่า เพราะว่าล่าสุดนะคะ
อืม
เธอก็ได้โพสต์ status ผ่านทาง Facebook ออกแนวแบบตัดพ้อนิดนึงนะคะ
น้อยใจอ่ะ
คือพูดถึงผู้ใหญ่ความผู้ใหญ่คนหนึ่งระบายความรู้สึกนะคะ
ครับ
คือเธอบอกงี้ผู้ใหญ่คนหนึ่งค่ะ บอกให้อดทนและเงียบมาตลอดในเรื่องที่เกิดขึ้น แต่เมื่อถึงคราวตัวเองกลับเรียกร้องความยุติธรรม เอ๊ะ ยังไงอยู่ ความถูกต้องเหมือนดังสุภาษิตที่ว่าว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเอง และมือถือสากปากถือศีล ซาร่าชี้แจงกับเรานะคะ ว่าที่โพสต์เนี่ยเป็นการระบายอารมณ์จากความเครียดเท่านั้นนะคะ ไม่ได้มีเจตนาพาดพิงใคร ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่ชาวเน็ตเขาสงสัยกัน เพราะว่าตอนนี้จะเรียกว่าอดีตคู่รักได้ไหม
ครับ
ได้ไหมคุณคุณคุณวาดิมเนี่ยที่เป็นนายแบบชาวรัสเซียเนี่ยเขาได้โพสต์ภาพกับสาวคนใหม่
คงจะได้ อืม
เธอบอกว่าเรื่องนี้ขอไม่พูดถึงค่ะ
พูดถึงรวมๆอะไรอย่างเนี้ยค่ะเพราะว่าเรื่องราวที่ต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี้ยค่ะแล้วก็เราก็เหมือนแบบเออได้รับภาวะกดดันอะไรอย่างเนี้ยเราก็เลยเหมือนโพสต์แบบระบายอารมณ์อะไรอย่างเนี้ยค่ะ
ส่วนตอนนี้อีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนก็ตามอยู่ก็คือเรื่องราวของคดีความว่าเอ๊ะตอนนี้น้องแม็กซ์เวลล์เนี่ยจะยังไงเพราะว่าคุณ
ครับ อ่า กับคุณพ่อไม้ใช่ไหม
คุณพ่อไม้เนี่ยเขาเหมือนกับขอสิทธิ์ในการเป็นผู้ปกครองร่วม
อืม ปกครองร่วมอืม
แต่ตอนนี้ล่าสุดเลยนะคุณซาร่าเขาคือให้ไม้เป็นผู้ปกครองแต่เพียงผู้เดียว
ครับผม
ไม้บอกว่าขอเวลากลับไปคิดก่อน
ขอคิดกัน
ขอคิดดูก่อน
นะเรียกว่าอาจจะมีการประวิงเวลาดึงกันไปดึงกันมา
โอ้ ซีซั่นใหม่นะเนี่ยอย่างเงี้ย
แต่สุดท้ายนี่ผมเชื่อว่ายังไงทั้งคู่ก็รักน้องแม็กซ์เวลล์แต่ว่ามันก็ต้องมีทางออกที่ยุติธรรมกับทั้งสองฝั่งด้วย
อืม ใช่แต่เรื่องของการเลี้ยงดูพี่อู๋
ฮะ
มันแค่เงินไม่ได้ไงการเลี้ยงดูมันต้องให้เวลากับใส่ใจเด็กด้วยคราวนี้ก็ต้องมาตกลงกันว่าเอ๊ะตอนนี้จะยังไงต่อ
อืม ครับ อืม ครับผมแต่ลูกสาวเขาน่ารักมากน้องเอมิลี่คือแบบดีดีนะฮะ
น่ารักมาก ถูกต้อง
อ่ะวันนี้ชวนดูหนังกันด้วยนะฮะใครที่คิดถึงปาเคชกลับมาอีกแล้วนะครับนิโคลัสเคชนั่นเองนะฮะและแน่นอนว่านี่คือภาคต่อนะครับ
ค่ะ
National Treasure Book of Secrets นั่นเองนะครับการผจญภัยครั้งใหม่รอบโลกของเบนเกสที่จะทำให้เขาเนี่ยต้องบุกตะลุยไปวอชิงตันดีซีนะฮะมีไปภูเขารัชมอร์ปารีสแล้วก็ไปลอนดอนด้วยนะฮะเรียกว่าถ่ายกันหลายประเทศทีเดียวนะฮะเพื่อแซงหน้านักค้าของเก่าขี้ขโมยในการคว้าสมบัติล้ำค่าในตำนานที่สูญหายไปนะฮะขณะเดียวกันก็ต้องล้างมลทินให้กับบรรพบุรุษด้วยที่ถูกกล่าวหาว่ามีส่วนพัวพันกับการลักลอบสังหารอับราฮัมลินคอล์นนั่นเองนะครับคือเรื่องนี้มันเอาเหมือนแบบว่าเรื่องจริงมาผูกเข้ากับบทหนังนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีความสนุกสนานตื่นเต้นด้วยใครที่ชอบแนวผจญภัยห้ามพลาดเลยนะฮะกับ
โอ้โห ค่ะ
Cinema Hits ของเรานะครับวันนี้เลยเวลาบ่ายโมงห้าสิบนาทีครับ
พูดถึงเนี่ยเราก็ไม่ได้ไปเที่ยวกันนานแล้วนะ ถ้าดูเรื่องนี้อาจจะได้ไปทัวร์หลายประเทศเหมือนกันนะคะ
อืม ใช่
ก็ติดตามให้ดีหลังจบรายการของเราค่ะอ่ะ เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ามีข่าวหวานๆของโอบโอบนิธินะคะกับมะปรางมาฝากกันจะเป็นเรื่องอะไรติดตามค่ะ
ฮะ ช่วงที่สองนะฮะกับรายการ Pop News นะฮะช่วงนี้ไปดูความรักสี่ปีของคู่นี้เขาหน่อยโอบนิธิแล้วก็มะปราง
ค่ะ มะปรางอลิสานั่นเองนะคะเป็นคู่รักที่เขาเจอกันในกอง เอ็ม วี แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ตอนนี้ก็คบหาดูใจกันมานี่
ฮะ
สี่ ปีแล้วก็มีการ Happy Anniversary กันเกิดขึ้นนะคะ เป็นการดินเนอร์ที่เรียบง่าย ปกติแล้วเราจะเห็นว่าดาราไปแบบดินเนอร์ rooftop อ่าใช่ไหมคู่นี้เขาง่ายๆมากเลยค่ะ
ครับ
เป็นดินเนอร์อาหารญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยหมูกระทะนั่นเอง ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องถามคุณโอบเลยก็คือก่อนหน้านี้มะปรางถูกบูลลี่เรื่องหน้าอกก็คือมะปรางเนี่ยเขาไปร่วมเดินแฟชั่นโชว์งานงานหนึ่งนะคะ แล้วก็ชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์ว่ามันแบน
อืม
อะไรแบบนี้นะคะหนุ่มโอบก็เผยว่า
นี่นี่นี่ ไหนนมอ่ะ
อืม
เขาพิมพ์อย่างนี้เลยนะ
ค่ะหนุ่มโอบก็เลยเผยว่าให้กำลังใจไปแล้วนะคะ พร้อมบอกว่าสรีระแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน แต่ยอมรับเหมือนกันนะว่าครั้งแรกที่เห็นชุดฝ่ายหญิงแอบตกใจค่ะ เพราะลึกๆเขาบอกว่ารู้สึกหวงแต่ด้วยงานก็เข้าใจค่ะ
อืม
เป็นอีกหนึ่งปีที่หมายถึงว่าเดินทางมาด้วยกัน ตอนแรกตั้งแต่ที่คุยกันเหมือนนิสัยไม่เข้ากันเลยอะครับ มันก็แบบว่าโอ้ต้องปรับอะไรหลายๆอย่างจนรอดมาถึงทุกวันนี้ได้ก็คือโอเคแล้วครับ แต่ว่าก็ยังตีกันอยู่ครับ
มีเหตุการณ์อะไรไหมคะวันนั้น
<laughs> จริงๆแล้วก็เป็น เป็นไปกินข้าวด้วยกันแค่นั้นครับผม แล้วก็ปิดท้ายด้วยอีกวันหนึ่งก็พาไปเลี้ยงหมูกระทะ
โดนบูลลี่เรื่องหน้า
อ๋อครับผม ก็จริงๆแล้ว ผมรู้สึกว่า มันคือร่างกายมันเป็นของใครของมันนะเนาะครับคือถ้าสมมติว่าตัวเขาโอเคอะผมรู้สึกว่าโอเคกับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่ได้รู้สึกว่าคืออย่างที่บอกคือแต่ละคนมีสรีระร่างกายที่ไม่เหมือนกันคือไม่ควรเอาส่วนนั้นไปบูลลี่กันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ทั้งสองคนก็เคลียร์ชัด คือมะปรางก็บอกว่าตัวเองไม่ได้มีปัญหากับรูปร่างแล้วคุณโอบเองเขาก็บอกว่าสรีระของใครก็มันก็เป็นเรื่องของคนคนนั้น
ครับ มันอยู่ที่ความเหมาะสมจริงๆของแบบนี้นะเอออ่ะมาดูกันที่เรื่องราวของวงการเพลงกันหน่อยดีกว่านะฮะสำหรับวงร็อกวงนี้นะฮะ
ใช่ อืม ค่ะ
Double Deep นั่นเองนะครับ ก่อนหน้านี้เขาปล่อยมาหนึ่งเพลง
อืม
แต่ว่าเป็นเพลงแนวแบบว่าเอ่อความรักที่ไม่สมหวัง
ค่ะ
คราวนี้เนี่ยปล่อยเพลงที่เป็นความแบบหวานๆกันบ้าง เขาบอกเลยนะฮะว่าอยากจะให้เพลงเพลงนี้ที่มีชื่อว่ามีเธอเนี่ยถูกหยิบไปเปิดในงานแต่งงาน เพราะว่า
โอ
เนื้อหาเนี่ยพูดถึงความรักที่มันแสนอบอุ่น
้
แต่ก็ยังคงแนวดนตรีร็อกกันอยู่นะครับ กระแสตอบรับค่อนข้างดี เพราะว่าตอนนี้ยอดเข้าชมใน YouTube เนี่ยปล่อยมา หนึ่ง เดือนก็ทะลุ สอง ล้านวิวเรียบร้อยแล้วด้วยนะฮะอ่ะเป็นยังไงไปฟังกัน
ว้าว
เพลงนี้นี่เป็นเพลงรักเพลงแรกของวง Double Deep เลยครับ ซึ่งเป็นแนวของเราจัดทำมาพิเศษเลย Pop Soul Rock วันนี้ผมมากับคนสำคัญของเพลงนี้ฮะโปรดิวเซอร์ครับ
ครับก็ผมก็เพลงนี้รับหน้าที่เป็นโปรดิวเซอร์ด้วยครับแล้วก็อ่าเป็นสมาชิกในวงด้วยก็คือเล่นกีตาร์ด้วยอะไรเงี้ยครับก็คืออ่าก็ทั้งแทบจะทั้งหมดเลยครับก็คือวง ค่อนข้างจะทำกันเอง
เนื้อหาของเพลงก็จะบ่งบอกถึงการที่คนคนหนึ่งเนี่ยถูกสร้างมาเพื่อค้นหาคนอีกคนหนึ่งให้เจอ และเมื่อหาเจอแล้วเนี่ยก็ทำยังไงก็ได้เพื่อที่จะมีเธอตลอดไปสำหรับช่องทางการติดตามพวกเราวง Double Deep นะครับ สามารถรับชมมิวสิกวิดีโอได้ที่ YouTube Great Begin Record ครับผม
แล้วก็อ่า Facebook นะครับแล้วก็ ไอ จี ก็เป็น Double Deep Official ครับ
ก็ไปหาฟังกันได้ตอนนี้นะคะใน YouTube สำหรับวงนี้
ครับ
Double Deep นั่นเอง มาต่อที่เรื่องราวของศิลปินดีกว่า
อืม
หุยพี่อู
เสียดายมาก
เสียดายจริงๆ คือจริงๆ ช่วงที่ สาม ของรายการเราวันนี้ค่ะ จะต้องมีแขกรับเชิญปกติก็จะมีศิลปินแวะเวียนมาทักทายมาฝากเพลงใหม่นะคะ
ฮะ อืม ใช่
ครั้งนี้ค่ะจริงๆ มัจฉาต้องมา แต่ด้วยสถานการณ์ทุกอย่างนะคะ ทางรายการแล้วก็ช่องของเราก็เลยบอกว่าอ่ะ
ปลอดภัยไว้ก่อน
เอาคลิปก่อนละกัน ปลอดภัยไว้ก่อนแล้วกันนะคะ
ครับ
นี่คือซิงเกิลที่ สอง แล้วนะคะ จากมัจฉานั่นเองค่ะ ซิงเกิลใหม่ชื่อว่า Swipe นะคะ มีการ featuring ด้วยกับโต้ ทู พี นั่นเองค่ะ ก็เป็นนักร้องสาวที่เป็นที่นิยมตอนนี้อย่างมากเลยนะคะ เขาเลยฝากคลิปสั้นๆ มาให้แฟนๆ ของ Pop News ด้วยนะคะ กับซิงเกิลที่ สอง ของเขา ซึ่งตอนนี้ค่ะยอดวิวก็ทะลุ สอง ล้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครได้ดูมิวสิกวิดีโอต้องบอกเลยว่าเขาออกแบบเองนะ เสื้อผ้าทั้งหมดเนี่ยคือเธอเลือกเองด้วยความที่เธอเป็นนางแบบด้วยอ่ะลองไปฟังคลิปของมัจฉาดูค่ะ
ฮะ
สวัสดีค่ะ แฟนๆ ชาว Pop News มาฉานะคะ ที่จริงแล้ววันนี้เราจะต้องเจอกันแต่ด้วยสถานการณ์ และเพื่อความปลอดภัยเราจะต้องทำ social distancing นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ฉาก็เลยอยากจะมาฝากผลงานผ่านคลิปนี้ค่ะ เพลงที่ สอง นะคะซิงเกิลที่ สอง ของฉาที่ชื่อว่า Swipe featuring ทู พี พี่โตนะคะ ตอนนี้ก็ออกเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถเข้าไปฟังได้ทุกแพลตฟอร์มนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูมิวสิกวิดีโอสามารถเข้าไปดูได้ที่ Official White Music YouTube Channel นะคะสำหรับใครที่อยากจะติดตามไลฟ์สไตล์ของฉานะคะ สามารถเข้าไป follow ไอ จี ของฉาได้มาชา underscore ชาค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดอยากจะติดตามข่าวสารเรื่องเพลงของฉานะคะ ก็สามารถเข้าไป follow ไอ จี ของค่ายได้ White Fox จี เอ็ม เอ็ม ค่ะ ตอนนี้นะคะ Dance Practice Video ของเพลง Swipe ก็เพิ่งออกไปนะคะ แล้วก็จะมี Dance Challenge ในวันพรุ่งนี้นะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนรอติดตามด้วยนะคะ แล้วก็มาเต้นด้วยกันสนุกด้วยกัน แล้วก็ส่งคลิปมาให้ฉาดูนะคะ ผู้ชนะจะได้รางวัลพิเศษค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ Swipe swipe to your right Swipe swipe ที่หัวใจ Boy ถ้าเธอคิดเหมือนกัน อย่าปล่อยมือฉันลอยหายไป Swipe swipe to your right Swipe swipe ที่หัวใจ แค่เราได้ลองรู้จักกัน then you can do whatever you like yeah.
Swipe swipe to your right Swipe swipe ที่หัวใจ แค่เราได้ลองรู้จักกัน then You can do whatever you like.
ใครที่อยากทำ challenge ก็สามารถไปร่วมสนุกได้นะคะ
ครับ
ก็จะเป็น Swipe Challenge ซึ่งเริ่มเมื่อวานนี้วันแรกก็ติดตามกันได้
เออ คือหุ่นดีมากจริงๆนะสำหรับน้อง
เนาะคุณน่ะเสียดายกว่าเอมอีกคุณอู
เสียดายจริงๆนะฮะ ว่าจะแบบว่าเออพูดคุยกันย้อนกลับไปถึงซิงเกิลแรกด้วย
ขอถ่ายลงถ่ายรูป
So What ใช่ไหมอ่ะลองไปดูกันได้นะ
ใช่ อืม
เพราะว่า costume ใน เอ็ม วี นี่คือจัดจ้านจริง
และเอ็ม วี เขาลงทุนเยอะจริงๆยังไงซิงเกิลนี้ไม่เป็นไรซิงเกิลหน้าอย่าลืมมา
ๆฮะ
Pop News นะ <laughs> ค่ะ
ครับผม โอเค ช่วงนี้เราพักกันก่อนช่วงหน้า เดี๋ยวเรามาดูละครออนไลน์เรื่องเสียดายกันด้วยนะฮะ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาชวนเอง จะมีใครมาชวนช่วงหน้าเจอกันครับ
มาอยู่กันต่อนะคะในช่วงสุดท้ายแล้วค่ะของรายการ Pop News นั่นเองค่ะ
ครับ ช่วงนี้ละครออนไลน์เรื่องเสียดายเนี่ยกระแสมาแรงจริงๆทุกๆวันศุกร์เนี่ยเวลาที่มีตอนใหม่ออกมาเนี่ยนะฮะมันจะมีเทรนด์ทวิตเตอร์มาแล้ว
อืม Twitter มาละ ค่ะ
แล้วก็หลายคนก็ให้การยอมรับว่าโอ้โหดูแล้วมันช่าง real มันช่างสมจริงอะไรขนาดนี้ และที่สำคัญเนื้อหาสะท้อนสังคมด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับปัญหาที่มันคาราคาซังอยู่ในบ้านยาว
ปัญหามีทั้งปัญหาครอบครัวปัญหายาเสพติดเรื่องราวความรักของวัยรุ่นมาหมดเลย
ใช่ใช่ ฮะ อืม วันนี้เราได้อีกหนึ่งเซียนหนังนะฮะคุณท็อปจากเพจหนอนหนังนั่นเองนะครับเขาจะมาบอกว่าละครออนไลน์เรื่องนี้น่าดูยังไงอ่ะไปดูกันเลยครับ
ใช่ค่ะ อืม
มาอัปเดตเรื่องราวของละครออนไลน์เรื่องเสียดายกันนิดหนึ่งนะครับผมมีบางคน inbox มาถามผมนะครับว่าละครออนไลน์เสียดายเนี่ยดูได้ที่ไหนละครออนไลน์เสียดายนะครับจะสามารถรับชมได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน iQIYI นะครับข้อมูลตามที่ขึ้นนี่เลยนะครับผมหรือไม่ก็เป็นเว็บไซต์ ไอ คิว ดอท คอม นะครับลองเข้าไปตามดูละครออนไลน์เรื่องเสียดายครั้งนี้ได้เลยนะครับผมตัวซีรีส์เราพูดได้แล้วนะครับว่า สิบสี่ ตอนเนี่ยดำเนินมากว่าครึ่งทางแล้วเพราะฉะนั้น เป็นอย่างที่ผมคาดไว้คือเขาใช้ครึ่งหนึ่งของละครนะครับประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด สิบสอง ตอนประมาณนี้นะครับในการปูทั้งหมดแล้วช่วง สิบเอ็ดถึงสิบสี่ เนี่ยในช่วงนี้มันคาบเกี่ยวกันนะครับผมมันก็จะมีการค่อยๆขยี้คอนฟลิกต์และค่อยๆขยี้ปมปัญหาและเพราะว่าหลังจากนี้ตัวละครจะเผชิญกับปัญหาที่หนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้น
วิ่งหนีใครมาวะ ตำรวจมาตามหาอีปู ตามหากู
โคตรหายากเลย พวกปล่อยของตอนเนี้ยแม่งโดนรวบไปหมด
เรื่องเสียดายผมลืมพูดหนึ่งอย่างละครออนไลน์เรื่องเสียดายมีหนึ่งอย่างที่ผมค่อนข้างชอบถ้าถามว่าชอบอะไรในละครออนไลน์เรื่องเสียดายมากที่สุดคือชอบการที่หยอดตัวละครเก่าหยอด moment เก่าเข้าไปถึงแม้ว่าสิบตอนแรกเนี่ยครับจะเป็นช่วงเวลาแห่งการปูตัวละครถูกไหมครับเราจะค่อยๆทำความรู้จักแต่ระหว่างทางมันก็จะมีตัวละครเก่าๆนะที่เราค่อยๆเห็นไปเรื่อยๆมีอ่าตัวละครนู่นนี่นั่นออกระหว่างทางมีพี่เอกสรพงษ์ด้วยเออ <laughs> มีแม่หน่อย คือนึกภาพว่าครั้งนี้มันเป็นละครถูกไหมครับ ทุกอย่างเนี่ยเขาจะไม่พยายามซ่อนให้ทุกคนหากันได้ยากมากนะครับผมเขาก็จะ present ให้เห็นพยายาม present ให้เห็นหลาย ๆ ครั้งก็มีตัวละครที่เข้ามาในเรื่องนะครับ รับเชิญเข้ามาเขาก็ insert ให้เห็นถ่ายกันให้เห็นขยี้กันให้เห็นนะตรงนั้นนะครับ ซึ่ง moment แบบเนี้ยผมมองว่ามันเป็น moment ที่อ่ะโอเคสำหรับคำว่าละครผมถือว่าโอเค
นี่พวกกูจะเลิกแล้วเนี่ย อะไรของมึงเนี่ย
มึงอยากโกหกกูได้ป่ะ ตอนนี้กูหาที่ชนไม่ได้เลยวะถ้าเป็นมึงอ่ะคงได้อยู่อ่ะ
ตอนที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ ถ้าใครดูแล้วก็จะรู้ว่ามันเป็นช่วงตอนที่เริ่มขยี้ปมและใครมีปัญหาตรงไหนจะถูกหยิบขึ้นมาแล้วขยี้แล้วฉีก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะติดตามกันต่อนะครับใน ละครออนไลน์เสียดายมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตอนนะครับผมออนไลน์ผ่านทางแอปพลิเคชัน iQIYI หรือสามารถรับชมได้ผ่านทางเว็บไซต์ ไอ คิว ดอท คอม เท่านั้นนะครับผมลองไปหาดูก็ได้ดูฟรีดูฟรีครับผมละครดูฟรี
ฉันสั่งให้แกเลิกคบกับพวกมันแกก็ต้องเลิกเข้าใจไหม
ปูแม่จะให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งนะถ้ายังสร้างความเดือดร้อนอีก
พี่จะคุยหรือไม่คุยมันก็เรื่องของพี่งอบอกแล้วไงว่าไม่ต้องมายุ่งกันอีก
แหม
ให้ผู้การโดดเรียนหน่อยใช่ไหม
กูจำไม่ได้เลยนะเนี่ยว่ามาทะเลครั้งล่าสุดเมื่อไหร่อ่ะแต่ว่ากูดีใจนะเว้ยที่ได้มากับพวกมึงอ่ะ
อืม
สมกับการรอคอยมากๆ
ใช่แล้วก็มีหลายคนบอกว่าโอ้โหคิตตี้เล่นดีมากแล้วก็คุณเจสซี่อย่างเงี้ยแหมเรียกว่าโดนใจสาวๆเหมือนกัน
คือเป็นขวัญใจวัยรุ่นหลายคนเลยไม่ว่าจะเป็นน้องแพทเอยหรือว่าน้องฟลุกเอยซึ่งเรื่องนี้คือเล่นก่อนที่น้องเขาจะโด่งดัง
ครับแต่ผมเชื่อว่าผู้ปกครองที่นั่งดูอยู่อ่ะอันนี้ก็ต้องบอกลูกว่าเราไม่ได้ดูให้ไปเป็นแบบอย่างที่คุณจะต้องทำตามนะฮะเพราะว่า
คือดูจนจบจะรู้เลยว่าถ้าเอาตัวเองเข้าไปยุ่งกับเรื่องราวของยาเสพติดจุดจบจะไม่สวยแน่นอน
ใช่นะครับ
ก็ฝากด้วยค่ะละครเรื่องนี้นะคะเป็นละครออนไลน์ที่มาแรงมากๆดูได้ทางแอปพลิเคชัน iQIYI แล้วก็ ไอ คิว ดอท คอม เท่านั้นค่ะ
ถูกต้องนะครับทุกวันศุกร์นะฮะสองทุ่มจะมีตอนใหม่ออกมาแล้วตอนนี้ก็ใกล้จะเข้าถึงโค้งสุดท้ายแล้วจริงๆนะฮะเพราะว่าเนี่ยมันมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตอนนะอืมฝากไว้ด้วยนะครับเรื่องเสียดายนั่นเอง
ถูกต้องวันนี้ก็ครบถ้วนนะคะยังไงขอฝากไว้นิดนึงแล้วกันช่วงนี้เว้นระยะห่างนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะหน้ากากอนามัยเป็นสิ่งสำคัญมากๆแล้วก็ขยันล้างมือแล้วก็พกสเปรย์แอลกอฮอล์ไว้ด้วยค่ะ
ถูกต้องครับวันนี้เอฟอูขอตัวลาไปล้างมือก่อนนะฮะเจอกันใหม่พรุ่งนี้กับ Pop News สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ